บางครั้งเราทำสิ่งดีๆ แต่ไม่ได้ทำเพื่ออัลลอฮ์เราทำเพราะอยากให้คนชม อยากให้คนยกย่อง และรู้ไหมสิ่งนั้นไม่ใช่ความดี แต่มันคือบาปที่เรียกว่าริยะหรือบางคนเรียกว่าการโอ้อวดเพื่อมนุษย์ อัลลอฮ์ตรัสว่า และพวกเขาไม่ถูกใช้ให้กระทำสิ่งใดเลย นอกจากให้เคารพภักดีต่ออัลลอฮ์ด้วยสุจริตต่อศาสนา พระองค์ไม่ทรงมองการกระทำแต่ทรงมองหัวใจว่าทำเพื่อใคร เพราะความดีที่ไม่บริสุทธิ์อาจกลายเป็นความสูญเปล่าในวันแห่งการตัดสิน ไม่ใช่แค่ทำดี แต่ต้องทำดีเพื่ออัลลอฮ์เพราะบางคนที่ดูเหมือนจะซอและหรือซอริฮะอาจกลายเป็นคนล้มเหลวในวันอาคิเราะห์หากเจตนาไม่ถูกต้อง และคนที่ไม่มีใครเห็น แต่อัลลอฮ์เห็นว่าเขาทำเพื่ออัลลอฮ์จริงๆ นั่นคือผู้ที่มีชัยชนะ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเตือนอย่างหนักว่า แท้จริงสิ่งที่ข้าเกรงกลัวที่สุดต่อพวกเจ้า คือชีริกเล็ก นั่นคือริยะ ริยะคือการแอบใส่มนุษย์เข้าไปอยู่ในทุกการกระทำ แอบใส่ชื่อเสียงชื่นชม แอบใส่ความพึงพอใจของคนอื่น และลืมไปว่าเรากำลังยืนอยู่ต่อหน้าอัลลอฮ์ไม่ใช่ผู้ชมในโลกนี้ การโอ้อวดในการละหมาด การบริจาคเพื่อชื่อเสียง หรือแม้แต่การพูดธรรม แต่หวังยอดไลค์ทั้งหมดนี้อาจเป็นการสร้างบาปซ้อนบุญโดยไม่รู้ตัว อัลลอฮ์ตรัสว่าพระองค์คือผู้ทรงรู้ความลับที่สุดในหัวใจ ผู้ศรัทธาที่แท้จริงคือคนที่พร้อมทำดี แม้ไม่มีคำชม และพร้อมละทิ้งความดี ถ้ารู้ว่ามันเริ่มกลายเป็นโชว์ต่อหน้าสายตาผู้คน จงสร้างสัมพันธ์ระหว่างเรากับอัลลอฮ์ให้ลับ จงมีอิบาดะห์ลับที่ไม่มีใครรู้ และจงยกทุกความดีขึ้นไปบนท้องฟ้าโดยไม่ต้องส่งผ่านสายตาของมนุษย์ ในวันที่ไม่มีใครเห็นเรา อัลลอฮ์ยังคงมองเราอยู่ และถ้าเราทำดีเพราะพระองค์จริงๆ แม้ไม่มีไลค์ไม่มียอดวิว แต่พระองค์จะทรงตอบแทนในแบบที่โลกให้ไม่ได้ ในวันที่ไม่มีใครเห็นเรา อัลลอฮ์ยังคงมองเราอยู่ และถ้าเราทำดีเพื่อพระองค์จริงๆ แม้จะไม่มียอดไลค์ยอดวิว แต่พระองค์จะทรงตอบแทนในแบบที่โลกนี้ให้ไม่ได้ค่ะ